สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะเรียกได้ว่าโอ้โหกลายเป็นแบบว่ายังพูดกันไม่หยุดไม่หย่อนกับเรื่องทริปเดท3วัน2คืน อะไรยังไงรู้สึกว่า เหล่า FC คนรักหลิงออมจะตื่นเต้นยิ่งกว่าเจ้าตัว2คนเองอีกปะเนี่ยนะ พูดกันไม่หยุดไม่ยอมแบบอ้าวไม่ไหวโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ใดๆมันก็มีเหตุอีกเหรอนะเขาบอกว่างานนี้นี่ถ้าทริป3วัน2คืนไม่เกิดขึ้นจริงงานนี้ต้องมีคนเป็นแพะ อะไรอะไรอีกเอฟังดูเหมือนกลิ่นไม่ค่อยดี ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันรู้แต่ว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นหนังยาวขึ้นมาแล้วค่ะแม่อะไรจะขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนะคะว่ากันยาวๆเว้ากันแบบไม่มีติดขัดสำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วสามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้เลยนะท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะสามารถนี่สังเกตตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือโนก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บหลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็สามารถเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆแค่นี้เองนะคะเอาล่ะมาว่ากันคือ A ไปเจอมานะทางโซเชียลใช่ป่ะ คือเริ่มมีการตัดพ้อน้อยใจอะไรใดๆต่างๆเอก็อะไรอะไรนะหลังจากที่เมื่อวานวีดไว้กระตู้หูการเกี่ยวกับทริป3วัน2คืนเอาหลังจากงานแฟนคอนใช่ป่ะอะไรใดๆมาแล้วค่ะนะ อันนี้น่าจะเป็น คือเรื่องของเรื่องอะเนาะ คือ คนรักเยอะคนเกลียด ก็มีนะอันนี้ก็เราพูดกันตรงๆนะหลิงออมเนี่ยคนรักเยอะแยะมากมายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดนะแต่ว่าก็เป็นกลุ่มแอนตี้แฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอว่าไม่น่าเยอะเท่าคนรักหรอกนะคนรักหลิงออมมีเยอะกว่าแต่ใดๆคืออย่างนี้นะ นี่ มันก็เกิดกระแสเนาะเกิดกระแสว่าตั้งแต่ ทางพี่จีนเขาพยายามอย่างที่เอบอกไปแล้วนะคะคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปก็ยังคงมีความพยายามอย่างนั้นอยู่ว่า แฟนๆชาวจีนน่ะไม่เอาหลิงออมเขาจะเอาแยกกันถ้างานไหนเป็นคู่เขาไม่เอาจะเห็นได้จากหลังๆอ่ะงานที่เมืองจีนน้องอ่ะจะแยกกัน โดยเฉพาะเวลาลายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกกันหลิงเดี่ยวออมเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาไม่ค่อยไปคู่กันเพราะว่าสปอนเซอร์หรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขารู้ว่าคนจีนแฟนๆชาวจีนไม่เอาหลิงออมเอก็บอกหอหรอ มีอย่างนี้ด้วยหรอแต่เอว่าไม่ใช่หรอกนะเอตามอันนี้ความคิดเห็นเอนะไม่ใช่หรอกเป็นกระแสของความเต้าข่าวมากกว่าเอคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาบลัฟทันทีเหมือนกันบอกว่าใครบอกไม่เอาหลิงออมไม่ใช่สักหน่อยนะคะอาจจะดูวันเวลาอะไรมันไม่แมทกันกับที่สเก็ตที่จะไปเมืองจีนอะไรด้วยแต่ใดๆมีกลุ่มคนที่ต้องการแยกเป็นงานเดี่ยวของทั้งคู่ มันมีแน่นอนล่ะค่ะนะเราก็เลยต้องการทำให้FC ใหม่หรือว่าจะ FC เก่าแต่ใจบางอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะโน้มเอียงไปทางนั้นง่ายเอคิดว่ามันเป็นขบวนการนะมันอาจจะแฝงตัวมาในรูปของคนรักน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนคลับน้องแต่ใดๆก็คือแบบว่าจะพยายามแยกให้เขาไปเดี่ยวแต่จริงๆเราก็ไม่รู้จุดประสงค์จริงๆอะ คุณเข้าใจคำว่าหน้าไหว้หลังหลอกอะไรอย่างงี้ป่ะเนาะพี่หลิงน้องออมก็รู้แหละ ทุกคนอย่างเงี้ยทีมงานเขารู้หมดแหละเขาก็เงียบๆไปนะใดๆตัวที่จะเป็นกระแสวัดว่าข้อความนี้จริงไหมว่าแฟนคลับจีนไม่เอาหลิงออมคู่กันแล้วอะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นคำตอบออกมาเองค่ะรอวันและเวลาว่างานน้องที่เมืองจีนเป็นยังไงบ้างแต่ถึงกระนั้นนะเอก็ยังมองในแง่ดีนะ ถึงให้มันเป็นความจริงที่ว่าแฟนๆที่เมืองจีนไม่เอาหลิงออมเขาจะเอาไม่หลิงก็ออมอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยเอก็ว่าเอาอะไรก็ได้อะนะจะเดี่ยวจะคู่อะถึงแม้ว่าเขาไม่เอาหลิงออมเขาจะเอาแค่หลิงกับออมแต่ขอให้น้องมีงานที่จีนอะจะแยกกันไปเอก็โอเคนะอะไรก็ได้นะคะกระแสไม่ให้ตกก็แค่นั้นเองก็ยังคงหารายได้จากตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปคู่กันเป็นบางที่ก็โอเคนะเอว่าก็โอเคนะแต่ใดๆเอว่าอย่าไปฟังมากนะอย่าไปฟังมากนะเพราะว่ามันมีขบวนการนี้อยู่จริงๆนะคะแค่เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีขบวนการนี้อยู่นะเริ่มออกข่าวมาอีกแล้วจากเมื่อวานนะเมื่อวานบอกว่าผีที่ Impact ดุนะที่เมืองไทยอ่ะจะหลอกแต่ชาวต่างชาติด้วยเว้ยเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอผีเขาบอกผีที่ Impact อะดุมากจะหลอกแค่ชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติอย่ามาซื้อบัตรนะเอาไว้เดี๋ยวรอหลิงออมไปจัดประเทศอื่นแล้วค่อยซื้อเดี๋ยวอะไร ต้องการอะไรกันคะแม่ใครถูกหลอกถูกปั่นนี่ก็เนาะ จนกระทั่งมุกนี้สงสัยจะขายไม่ออกไม่มีคนซื้อมั้งก็เลยมามุกแบบว่าแฟนๆคนจีนน่ะไม่เอาหลิงออมไอ้มุกนี้ยังพอเข้าท่ากว่ามุกผี Impact นะแต่ว่าใดๆเอก็ว่า เอไม่ค่อยเชื่อ แต่ยังไงอะเราก็อย่าไว้วางใจเราก็อย่าประมาทเราก็คอยดูสถานการณ์ไว้ติดตามไว้ให้ดีว่าจริงไหมจริงไม่จริงเดี๋ยวมันก็ออกมาตรงผลงานสปอนเซอร์น้องมีใครจ้างน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราก็รู้กันนะคะใดๆที่เอเกริ่นไว้ทริป3วัน2คืนที่ฮือฮากันมันก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมไปยัดเยียดข้อหาน้องออมว่าเป็นนักบิดใช่ไหมใช่ไหมหาว่าน้องออมเตรียมบิดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเอถึงได้มองว่าเนี่ยเตรียมหาแพะรับบาปอีกแล้วหรือเปล่ามีคนรักน้องออมเขาตั้งข้อสันนิษฐานไว้นะบอกอย่างนี้ค่ะนี่ inter fan นะ เขาบอกว่ามีหลักฐานชัดเจนไหม ว่าพี่หลิงอ่ะจะจัดทริปนี้ในเดือนพฤศจิกายนอย่างเช่นพี่หลิงอ่ะจองโรงแรมหรือยังคือมี confirmation ออกมายังหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินยัง แล้วมีหลักฐานไหมว่าน้องออมอ่ะปฏิเสธที่จะไปคือเริ่มมีกระบวนการว่าน้องออมมาแล้วใช่ไหมว่าเป็นนักบิดไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก3วัน2คืนไม่เกิดขึ้นจริงหรอก เตรียมลงแล้วไงเดี๋ยวงานนี้ก็แท้งอีกอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกแล้วฉันขอถามหน่อยแล้วพี่หลิงจองจริงหรือยัง โรงแรมตั๋วเครื่องบินอะจองจริงหรือยังแม่แล้วมีหลักฐานไหมว่าน้องออมเตรียมบิดมีหรือเปล่านะเขาบอกแฟนๆของคนรักหลิงออมมักจะเป็นแบบนี้เสมอ เพราะว่าชอบคิดว่าทุกสิ่งที่หลิงพูดออกมาจะเป็นความจริงโดยอัตโนมัติประมาณว่าพี่หลิงไม่หลอกหรอกนะในขณะที่อะไรก็ตามที่ออกมาจากปากน้องออมอ่ะ จะบอกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ หลิงหลิงเองก็เคยเล่านะเคยบอกนะว่าหลิงหลิงอ่ะ จะซื้อจะเหมาตั๋วหนังทั้งโรงเลยเพื่อไปดูหนังของน้องออมอ่ะแล้วสรุปพี่หลิงมีทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็คือไม่มีเขาก็เลยจะบอกทำนองที่ว่าพี่หลิงก็เคยพูดแล้วก็ไม่ได้ทำตามอย่างที่พูดนะเขาบอกคราวนี้ก็เหมือนกันพี่หลิงอ่ะก็แค่เสนอไอเดียทริปว่าน่าจะเกิดในเดือนพฤศจิกายนแต่ใดๆมันก็ยังไม่มีการ confirm อะไรออกมาแบบเป็นกำหนดการชัดเจนอะไร หรือว่ามีการดำเนินการที่ชัดเจนว่าพี่หลิงไปจองตั๋วแล้วจองโรงแรมแล้วนู่นนี่นั่น 100% อะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนๆหลิงออมก็เริ่มนะชี้นิ้วหันมาที่ออมแล้วว่าเนี่ยถ้าเดทครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ ก็คือมั่นใจเลยว่าน้องออมนี่แหละจะเป็นแพะรับบาปจะเป็นคนที่โดนด่าโดนว่าทำให้แผนนี้มันล้มเลิกเป็นฝ่ายปฏิเสธ อย่างเงี้ยคนไร้สาระเลยอ่ะคือเตรียมหาที่ลงแล้วถ้าไม่ได้ไปทริปนี้ไม่เกิดจริงคือ หวยมาออกที่น้องออมอีกแน่เลยนะคะ เขาบอกว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองอะ เพิ่งเกิดเรื่องแล้วทำให้แฟนๆใจแป้วเอก็จำไม่ได้เราเรื่องอะไรหรอเมื่อไม่กี่วันมานี้แต่ เรื่องหลิงออมเดี๋ยวก็แป้วเดี๋ยวคือสุขเศร้าเคล้าน้ำตามีหมดครบทุกรสชาตินี่ก็ใช่ๆเอก็คุ้นๆหลายวันก่อนเขามีเรื่องอะไรกันอะที่ทำเอาใจเสียจำไม่ได้ละทำแล้วก็ลืมไม่ค่อยนะไม่ค่อยติดอยู่ในใจใครนึกได้มาบอกหน่อยบอกไม่กี่วันที่ผ่านมาทำเอาด้อมอะคนรักหลิงออมอะก็แทบจะล้มสลายอ๋อเกี่ยวกับ ไอ EP 8ป่ะเห็นว่ากันจนกระหน่ำซ้ำเติม summer sale อะไรอย่างนี้เลยอะใช่ EP 8ป่ะด่ากันเยอะมากเลยอะ และสุดท้ายก็เป็นน้องออมนี่แหละที่เป็นคนทำนำคอนเทนต์ทำให้ทุกคนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มันเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาตอนที่น้องออมพี่หลิงมาไลฟ์นั่นแหละ ตอนที่แอคติดเงาแล้วน้องออมก็เริ่มมาไลฟ์ก่อนเนี่ยใช่ป่ะใน IG แล้วถัดมาก็เป็นพี่หลิงแล้วก็มาไลฟ์คู่นี่แหละ มันเลยทำให้คนรักหลิงออมเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขาบอกนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะทุกครั้งที่เมื่อไหร่อ่ะคนรักหลิงออมจะดูเงียบเหงา ซึนซึนเศร้าเศร้าเหงาเหงา ลวงลวงลวงอะไรเอไม่ใช่อันนั้นก็ นะคำพูดมันพาไปไม่มีประมาณเงียบเหงาเศร้าซึมเมื่อไหร่ที่แฟนคลับอ่ะมันเงียบๆนะคนรักหลิงออมเริ่มเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยน้องออมนี่แหละที่จะเป็นคนคอยสร้างบรรยากาศแต่กลับดูเหมือนไม่มีใครให้ค่าน้องตรงนี้เลยถามว่าจริงไหมก็จริงนะน้องออมก็เป็นคนมีชีวิตชีวาแล้วน้องออมก็ชอบเล่นโซเชียลนะคะอย่างอาทิตย์เนี้ยเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่จริงๆแล้วไม่ค่อยมี งานน้องออกมาให้สู่สายตาพวกเรานะแต่น้องเขามีงานรับงานอะไรที่เขาไปถ่ายกันนะน้องอ่ะมีงานทุกวันแหละแต่หมายถึงว่างานที่ออกมาสู่สายตาคนรักหลิงออมอ่ะไม่ค่อยมีเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ว่าง ค่อนข้างว่างสำหรับน้องแล้วจริงๆเพราะแต่ก่อนน้องจะต้องงานเยอะกว่านี้เนาะแทบไม่มีเวลาส่วนตัวนี่โหพี่หลิงไปงานนั้นได้เมื่อคืนใช่ไหม ไปงาน งานขาวดำอ่ะก็แสดงว่าพี่หลิงพอจะเจียดเวลาว่างได้ถูกป่ะ แต่ก่อนเหรอไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะเวลาอยู่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีเลยมั้งบินไปนั่นบินไปนี่บินไปโน่นใช่ไหมนี่แสดงว่าเริ่มหายใจคล่องคอหน่อย แต่เป็นเพราะว่ามีน้องมาเสิร์ฟคอนเทนต์น้องออมก็มาไลฟ์ TikTok ทั้งๆที่ ว่างไหมน้องออมก็ไม่ได้ว่างหรอกแต่ว่าก็พยายามมา keep in touch กับเหล่า FC อ่ะไม่งั้นนะถ้าแบบหายไปเลยทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีงานออกอีเวนต์อะไรเลยกระแสมันจะเงียบอยู่วงการนี้ต้องมีกระแสเนาะ ต้องแบบคอยแบบพูดคุยกับแฟนคลับต้องรักษาแฟนคลับให้อยู่อ่ะเพราะว่าตอนนี้ดาราศิลปินเกิดขึ้นมาเยอะถ้าคุณดูแล take care แฟนคลับไม่ดีแฟนคลับเขาพร้อมจะปันใจไปที่อื่นน้องก็กลัวแต่ถามว่าคนรักหลิงออมรักแล้วรักเลยไหมรักเลยนะ loyalty สูงก็เขาเคยทำ research มาแล้วไง นะกลุ่ม GL พวกเนี้ยส่วนมากจะมีความ loyalty สูงคือความซื่อสัตย์สูงรักแล้วรักเลยไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ใดๆก็ต้องเสิร์ฟคอนเทนต์เรื่อยๆไงต้องมีอะไรให้แบบแฟนๆหายคิดถึงเพราะว่าคิดถึงมากไปใจมันก็ไม่ไหวใช่ไหมเดี๋ยวมันจะปันใจไปคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาบอกน้องออมก็ฟังแฟนๆนะ ก็เลยมาไลฟ์สดบน IG เมื่อวานที่แบบอีฮากันเนาะ และแม้กระทั่งยังมาไลฟ์ต๊อกต๊อกในช่วง ตอนกลางคืนอีกเพื่อเป็นการรักษาสัญญาของตัวเองที่ให้ไว้ น้องออมอ่ะเป็นคนที่รักษาคำพูดจริงๆนะ แต่แฟนคลับหลิงออมก็คือแฟนคลับรักคู่อ่ะรักทั้งหลิงรักทั้งออมอ่ะ นะชอบทำให้ อีกฝ่ายดูน่าสงสารแล้วก็ชอบวาดภาพให้น้องออมอ่ะเป็นคนที่ชอบผิดสัญญาโคตรน่าตลกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณว่าทำให้พี่หลิงต้องเศร้าอ่ะเนี่ยพี่หลิงก็เอาแต่รอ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 แล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอก็ไม่ได้ไป เดทกับน้องสักทีจริงๆเขาก็ไปอะไรกันแล้วประมาณว่าชอบให้พี่หลิงรับบท เศร้า อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบโดนน้องออมทำให้เศร้าโดนน้องออมกำลังเล่นกับใจพี่หลิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยถามว่ายังไง ไม่ใช่หรอกค่ะน้องเขาอะน้องออมอะขี้เล่นขี้เล่นจริงแต่กับเรื่องจิตใจมาหลอกให้รักแล้วจากอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นน้องออมไม่ทำหรอก นะเอดูจากนิสัยน้องเขาไม่ทำหรอกน้องเขา คือรักสัตว์รักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ชอบอยู่บ้านแต่น้องเขาบุคลิกอะเอาจะขี้เล่นขี้แกล้งขี้อำว่าไปพี่หลิงก็ขี้อำนะ มันก็เลยทำให้ติดบุคลิกแบบว่าสงสัยเรื่องหัวใจก็คงจะขี้อำไม่อำหรอกค่ะเรื่องอย่างนี้เนาะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสน้องเขาไม่ทำหรอกแต่ว่าถามว่าคนนี้พูดจริงไหมมันก็มีบางครั้งก็จริงนะเพราะว่าพี่หลิงอะดูจากบุคลิกหน้าตามาดูน่าสงสารใช่ไหม พี่หลิงหน้าตาอย่างเงี้ยนะถึงแม้ตัวจริงจะขี้เล่นแบบเป็นชินจังเลยนะทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือด้วยหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยตาโดยเฉพาะดวงตามันดูน่าสงสารให้พี่หลิงไปเล่นบทน่าสงสารคือแบบเนี่ยอย่างเพียงเธอเนี่ยบทที่ต้องไปอยู่ในบ้านแล้วโดนแม่เลี้ยงพี่ชายกลั่นแกล้งอะไรนู่นนี่นั่นบทที่อัดอั้นแบบโดนกลั่นแกล้งอ่ะพี่หลิงจะเล่นได้น่าสงสารมากๆทั้งๆที่พี่แกยังไม่ทันทำหน้าอะไรคือตาพี่หลิงอ่ะน่าสงสารไปแล้วนะคะก็เลยจะดูแบบคนมันก็คิดง่ายอะเนอะว่าแบบ พี่หลิงอะน่าสงสารแล้วน้องออมอะใช่ไหมน้องออมดูหน้าแบบเป็นคนแบบแฮปปี้ดีดาตลอดน้องออมหน้าไม่ค่อยเศร้านะเอาจริงน้องออมดูหน้ามีความสุขอะ ก็เลยจะแบบโดนบทไปว่าแบบว่ามันเล่นกับใจพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคนดูเขาดูละครมากไปแล้วก็อินมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่ามีใครหลอกใครไหมคู่นี้ไม่มีใครหลอกใครหรอกค่ะ นะ แม่คิดกันไปไกลขนาดนั้นนี่ไม่รู้เลยนะว่า3วัน2คืนจะคิดอะไรไปไกลขนาดนั้น นะ มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าโฮ้ที่นี่นะเราไม่ต้อนรับ toxic fan ที่แบบคลิปเดี่ยวหรอก เธอก็ไปเขียนอะไรของเธอเองไปเลยนะ กลับมาแบบว่า มาหาว่าพี่หลิงเล่นบทน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าทำไมจะต้องมาแบบยัดเยียดบทน่าสงสารให้พี่หลิงหาว่าพี่หลิงแบบแฟนๆหาว่าพี่หลิงน่าสงสารแล้วน้องออมใจร้ายไม่ยอมไปเดทกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคนที่เขียนโพสต์นี้ขึ้นมาว่าน้องออมเตรียมเป็นแพ้รับบาปก็เลยบอกว่าก็ฉันจะเขียนนะจะทำไมอ่ะนี่มันที่มันเป็น account ของฉันส่วนตัวถ้าเธอไม่ชอบเธอก็บล็อกฉันไป มาพูดอะไรตรงนี้ก็ฉันอยากจะเขียนฉันก็จะเขียนแม้กระทั่งเขาบอกเจ้าของแพลตฟอร์มเองยังไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉันเขียนเลยอ่ะแล้วเธอเป็นใครนั่นแรงนะแรงนะแรงไปแรงมานะคะ เขาบอกก็เธออ่ะกำลังบิดเบือนคำพูดอยู่อ่ะยังไม่มีใครว่าอะไรน้องเลยนะคะ เขาบอก ฉันไปว่ายังไงว่าเธอบิดเบือนคำพูดฉันไปบิดเบือนตรงไหน ฉันก็แค่คอมเมนต์ในสิ่งที่ฉันคิดอ่ะนะฉันขอบอกเลยนะฉันอยากจะเขียนอะไรฉันก็จะเขียนเธอไม่มีสิทธิ์มาห้าม ทะเลาะกันอยู่นั่นเช้าสายบ่ายเย็นเมนเขาก็ออกจะหวานกันชวนกันไป3วัน2คืนแล้วด้อมนับแม่ปลอมแม่จริงอะไรก็ไม่รู้ยังตีกันให้นัวเลย นะ เมื่อไหร่ด้อมนี้จะสงบสุขเอไม่มีวันหรอกค่ะไม่มีวันเอบอกเลยทำไมอะเอมันฟังดูแล้วมันหมดหวังขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ คุณคิดในแง่ดีมันก็เป็นสีสันนะอย่าไปคิดอะไรมากมันก็เป็นสีสันดี เมื่อไหร่อะด้อมเงียบสงบเมนก็เงียบสงบก็คือมันจะเลี่ยนไปป่ะ เอาอย่างนั้นเอาเอทุกอย่างที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมออะไรเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ นะมันก็ต้องมีโหมดฟาดฟันเหมือนหนังเรื่องนึงอะจะมาหวานเลี่ยนกันก็คือหลิงออมหวานเลี่ยนกันแล้วแล้วตรงส่วนอื่นจะไม่มีแทรกตลกไม่มีแทรกบทร้ายบทอะไรอย่างนี้กันบ้างมันก็จะเลี่ยนไปนะหนังชีวิตเรื่องนี้ถูกปะให้แฟนคลับรับบทโหดเหรอเอมันก็ดีนะมันก็เป็นสีสันดีกว่าให้หลิงออมรับบทโหดทะเลาะกันเองป่ะแฟนคลับก็แก้เคล็ดกันไปแล้วกันนะคะหลิงออมไม่ได้ทะเลาะกันหรอกนะน้องเขาบอกไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่ต้องแย่งอะไรกันด้วยเพราะว่าชอบกันคนละอย่างไม่ได้แย่งกันนะเป็นเรื่องดีแล้วล่ะค่ะหลิงออมเขาหวานใส่กันส่วนเรื่องตบตีกันให้ปล่อยเป็นเรื่องแฟนคลับของทั้งคู่ไปแล้วกันเป็นการแก้เคล็ดโอเคป่ะ แต่มันเยอะมันก็ไม่ไหวนะเอ้ยมองเป็นสีสันไปนะคะ ใดๆจาก3วัน2คืนนะก็มีคนไปขุดคลิปสัมภาษณ์เก่าของน้องออมนะ อะไรเหรอเอน้องออมเคยให้สัมภาษณ์กับแอลไว้ค่ะ เมื่อประมาณกลางปีนี้แหละ นะ เขาให้บอกอย่างนี้มีคนเอามาแล้วเอเห็นว่า นะ พูดกันไปคือตื่นเต้นมากเลยอ่ะพอคลิป3วัน2คืนน้องเตรียมจะไปเที่ยวส่วนตัวแล้ว แฟนๆก็ตื่นเต้นกันไปด้วยเลย คำถามแอลค่ะเมื่อกลางปีนะน้องไปถ่ายนิตยสารให้แอลแล้วก็ถามว่าให้น้องออมนะ3 list จุดหมายปลายทางในฝันที่อยากไปมี3ที่ที่ไหนบ้างน้องออมพูดมาเลยค่ะ อยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วต่อมาก็อยากไปเที่ยวทะเลที่เป็นหาดส่วนตัว และอันดับที่3อยากไปอเมริกาค่ะ มีเมืองที่อยู่ในใจ แต่ขออุบไว้ค่ะ เท่านั้นล่ะครับ นะ คนที่อยู่อเมริกาหรือคนอะไรดีใจกันใหญ่ บางคนก็บอกอย่ามาอเมริกาตอนนี้อันตราย ไหนมาดูซิแฟนๆดีใจกันใหญ่ เขาบอกจริงๆอ่ะ พอพวกเรา FC นะ อ่านคำถามสัมภาษณ์นี้จบนะ ถามน้องออมบอกจริงๆอ่ะนิตยสารนะยังต้องถามต่อไปอีกหน่อยนะว่า แล้วนะคะ น้องออมอยากไปเที่ยวกับใครที่หาดส่วนตัวอันนั้น น่าจะถามต่อไปเลยนะ ให้มันได้บรรยากาศต่อเนื่องใช่ไหม อีกคนนึงก็มาบอก อเมริกาเหรอ ถ้ามานะมาชิคาโกสิเธอ ชิคาโกนี่เงียบสงบ แล้วก็มีชายหาดนะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบเขาบอกอากาศดีชิคาโกนะ ฉันขอย้ำเลยนะน้องออมมาชิคาโกให้ได้ ไหนดูซิ อ๋อ แต่มันก็อันตรายเหมือนกันเหรอตอนนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มี FC หลิงออมอยู่อเมริกาด้วยค่ะ อเมริกาตอนนี้ยังถือว่าปลอดภัย มันอาจจะไม่ปลอดภัยเท่าเก่าใช่ไหม แต่ว่ามันยังปลอดภัยอยู่ไหม ชิคาโกตอนนี้มีอะไรเหรอ อันนี้ก็ตั้งแต่เดือนกลางปีเนอะ เขาบอกว่าแต่บางทีอาจจะต้องรอจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงก่อน ไม่รู้ตอนนี้มันจะปลอดภัยแค่ไหนในชิคาโก แต่อันนี้เขาเขียนไว้ตั้งแต่กลางปีนะ ตอนนั้นมีเรื่องอะไรกันอะ เอก็ไม่รู้เหมือนกัน หลายคนบอก แอลน่าจะถามต่อว่าที่ว่าอยากจะไปเที่ยว3 list อันเนี้ย สวิตเซอร์แลนด์ หาดส่วนตัว USA เนี่ย ไม่ถามไปเลยว่าอยากไปกับใคร นะ มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ ต้องถามต่อ ใช่ บางที นิตยสารไทย เอรู้แล้ว เวลาถามอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีถามแล้วมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ เหมือนแบบเขา list คำถามมา แล้วพอน้องตอบมาจริงๆ มันจะขยี้ต่อได้ แต่ก็มันไม่ได้อยู่ใน list คำถามก็เลยข้ามไปเลย มันก็เลยอารมณ์มันแบบไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนถามมาตอบไปแล้วจบ ใช่ป่ะ แต่ถ้าบางทีถามในคำถามของทางฝั่งเมืองนอกอ่ะ เขาถาม พอน้องออมน้องหลิงตอบอะไรมาอย่างเงี้ย บางทีมันมีให้ขยี้ได้ต่อจากคำตอบน้องก็จะขยี้ต่อเลยเรื่องราวมันก็เลย smooth อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ของนี่จะถามแบบว่าเหมือน list คำถามมาแล้วก็ถามตาม list จบ มันก็เลยอาจจะบางครั้งมันจะดูอารมณ์มันไม่ต่อเนื่องอ่ะ นะ นี่ กลางปี USA เกิดเรื่องเหรอ นี่ก็บอกอีกแล้ว บอกว่า โอ้ ฉันหวังว่าอย่าเพิ่งมา USA เลยนะ อันตรายมากตอนนี้ เขาบอกอาจจะต้องรออีกสัก 2-3 ปีก่อนนะ ให้ทุกอย่างมันสงบลงก่อน แต่ยังไงก็หวังว่าจะเห็นน้องออมที่ USA นะ อดทนเอาไว้ นั่นคือคำที่น้องออมเคยบอกเอาไว้ อดทนนะ นี่ก็เลยบอกน้องออมกลับเหมือนกัน อดทนนะ ฉันไปสวิตเซอร์แลนด์เมื่อตอนเดือนเมษายนน่ะ ก็เลยอยากบอกน้องออมว่า ฉันก็รักสวิตเซอร์แลนด์เหมือนน้องออมเลย นะ หลายคนเชียร์ให้น้องไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เขาบอกว่าน่าเที่ยวมาก แล้วก็อยากจะให้เพิ่มโมนาโคเข้าไปด้วย นะ โมนาโคก็น่าเที่ยว ไหนเขาบอก ฉันว่าจะต้องเป็นที่น้องออมบอกอยากไปแต่อุบไว้ก่อนน่าจะเป็น LA ไม่ก็นิวยอร์กแน่เลย ถ้าเป็นแค่ LA นิวยอร์กทำไมน้องต้องอุบอ่ะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน บอกโหยความฝันสถานที่ใฝ่ฝันของน้องออมคือสวิตเซอร์แลนด์กับ USA เหรอ โอ้ว้าวนะคะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ เขาบอกโอ้ยถ้าน้องออมมา USA มานิวยอร์กฉันอยากจะบ้า สงสัยคนนี้อยู่นิวยอร์กแน่เลย นะคะ เขาบอกว่า ใดๆก็คือพอได้ยินว่า USA แต่ละคนคือดีใจที่น้องจะมานะ แต่เขาบอกว่ามีการคาดเดาว่าที่น้องบอกอเมริกาแต่ไม่ยอมบอกเมือง ก็มีหลายคนก็คาดเดากันไป LA นี่ก็บอกว่าน้องน่าจะอยากมา LA ใช่ป่ะ และอีกที่หนึ่งก็คือฮอลลีวูด ฮอลลีวูดมันอยู่ใน LA กันเนาะ นะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่น้องน่าจะอยากก็คือเขาทายนะ ฮาวายป่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็เลยแบบ เนี่ย พอน้องบอก3วัน2คืนนี่พูดกันไม่จบ ไปโน่นไปนี่ไปนั่นไปเรื่อยเลยนะ แต่งานนี้คุณว่าจะมีแพ้รับบาปไหม เขาบอกเอยังไม่ไปไหนก็มีแพ้รับบาปแล้วนั่นคือน้องออมใช่ไหม ไม่หรอกอาจจะไปจริงกันก็ได้ แต่เอาจริงๆนะ ถึงเขาไปกันจริงพวกเราก็ไม่มีทางรู้หรอก นะ เอว่าเขาก็จะปิดเงียบมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เอยังหวังใจเลยเผลอๆเนี่ยไปก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า เพราะว่า ซาแซงมันเยอะอะ แล้วไปผู้หญิง2คนด้วยใช่ป่ะ มีวันนั้นเอบอกไปหรือว่าจะไปอะไรนะ มาลดีฟ แล้วเขาบอก3วัน2คืนไม่พอหรอกเอ แล้วน้องออมก็หลุดมาด้วยว่าเดี๋ยวน้องออมขับรถให้ ก็คงในไทยนี่แหละเนาะ ใช่ค่ะ ส่วนตัวจริงๆของคนไทยมีเยอะนะ แล้วมันเป็นความลับ secret ของพวกฝรั่งด้วยอะ วันนั้นเอเจอชื่อหาดเลยนะ ได้ยินมาจากเพื่อนฝรั่งแล้วก็แบบ หอ เราคนไทยเองเรายังไม่เคยรู้จักชื่อหาดนี้เลยอะ แต่ว่า มันส่วนตัวมากๆเลย แล้วก็ต้องคนมีเงินเท่านั้นนะ ฝรั่งเขาไปจับจองอะ คนไทยเองยังไม่รู้จักเลยอะ อยู่แถวชลบุรีอะ จำไม่ได้ละ หาดอะไรนะ ดูสิตอนนี้ยังจำชื่อไม่ได้เลยอะ หาดส่วนตัวของไทยสวยๆมีเยอะ แล้วแบบว่าเป็นสวรรค์ลับๆของชาวต่างชาติที่เอก็ไม่รู้เหมือนกัน เขารู้กันในหมู่คนต่างชาติ คนไทยยังไม่รู้จักเลย ไม่เป็นที่รู้จักของคนไทยเท่าไหร่ หาดอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจำได้แล้วมาบอกละกัน หรือใครรู้อะ ชลบุรีอะ ที่ฝรั่งชอบไปอยู่อะ นะ ที่ฝรั่งชอบไปอยู่อะ มันไม่ใช่ชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะ เอบอก หอ หรอ มีสถานที่นี้ด้วยหรอ ชาวต่างชาติฝรั่งไปจับจองกันเยอะมากเลยนะคะ แถวๆชลบุรีนี่แหละ นะ พูดไปงั้นน่ะ <laughs> ไม่รู้ น้องเขาจะไปสักที่หนึ่งก็คงเป็นอะไรที่ค่อนข้าง super secret แหละ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยนะ ขออย่าให้มีแพ้รับบาปเลยนะ ไม่ต้องมีแพ้รับบาปหรอกค่ะ กรณีนี้ไม่มีทั้งนั้น เอว่าไปจริง เอว่าเดี๋ยวมีไปจริง เพียงแต่เขาจะบอกหรือไม่บอกเรา บางทีเขาไปมาแล้วนานๆ ผ่านไปแล้วเดือน2เดือนค่อยมาบอก เหมือนอย่างที่น้องอ่ะไปกินข้าวไปเดทกันอะไรมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาเฉลยในรายการเจ๊คิม อะไรอย่างเงี้ยมันจะออกแนวอย่างนั้นแหละ นะ แต่บางทีระยะเวลาก็ไม่ใช่พฤศจิก็ไปเลยก็ไม่ใช่ น้องก็ต้องดูคิวดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่หลิงก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เอว่าพี่หลิงอะสับขาหลอกนะ บางทีก็ไปกันก่อนแล้วหรือว่าแบบอะไรอย่างนั้นน่ะ เข้าใจป่ะ เพราะว่าก็ต้องในเรื่องของความปลอดภัยด้วยน้องก็รู้อยู่แหละเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ตื่นขึ้นมาก็ โอ้ยเงินมาจากไหนเนี่ย มากองท่วมหน้าบ้านเลย นะ เอาอย่างนั้นเลยนะ เอาอย่างนั้นแหละนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ